อืม
ขอบใจมากเลยนะเว้ยคิวไม่งั้นแปลงผักกูแย่แน่เลยอะ ถ้ากูมีเมื่อไหร่อะเดี๋ยวกูรีบมาคืนให้นะเว้ย
ไม่เป็นไรเพื่อน แค่นี้เองอ่ะ มีเมื่อไหร่อ่ะค่อยคืนแล้วกัน
นี่ อันเนี้ย เป็นผักปลอดสารพิษจากบ้านกูมึงกลับไปด้วยเลยนะเว้ย
เจ๋มากเว้ย
เออคิว กูขอบใจมึงอีกรอบหนึ่งนะเว้ย มึงเป็นเพื่อนที่ดีกับกูมากเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เอง ถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวกูกลับก่อนนะ
ได้เดี๋ยวกูไปทำแปลงผักต่อด้วย
สู้ๆเว้ย
ขอบใจมากนะเว้ย
พี่ เดี๋ยวเราต้องจ่ายค่าเทอมลูกแล้วนะ ปีนี้เราเอาเงินลงทุนกับแปลงผักหมดเลยอะ ไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมลูกแล้วเนี่ย
เรื่องนั้นอ่ะคุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะเดี๋ยวผมโทรยืมเพื่อนสนิทเอาเพื่อนสนิทผมคนเนี้ยเขาใจดีมากเลยผมแค่โทรกิ้งเดียวอ่ะเขาก็โอนให้เรา คุณดูนี่นะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลคิว กูรบกวนมึงหน่อยดิพอดีว่ากูจะขยายแปลงผักใหม่อ่ะ กูขอยืมเงินมึงสองหมื่นได้ปะวะเดี๋ยวกูคืนให้
ได้ดิ เดี๋ยวกูโอนให้ตอนนี้เลย
ขอบใจมากเลยนะเว้ย
เออโอเค
เห็นไหมเข้าละ
เข้ามาครับ อ้าวเจ
คิว
นั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้คิวเมื่อกี้กูเดินขึ้นมาบริษัทมันใหญ่โตมากเลยอะ
มันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรขนาดนั้นหรอกเว้ย แล้วมึงมาหากูเนี่ยมีธุระอะไรวะ
คือ กูก็เอาผักมาให้มึงนั่นแหละแต่ว่า กูมีเรื่องจะขอร้องมึงอะ
หืม
คือตอนเนี้ย กูอยากเพิ่มแปลงผักสักหกเจ็ดแปลงอะ มันต้องใช้เงินสองแสน กูขอยืมมึงหน่อยได้ปะวะ
สองแสนเลยเหรอวะ คือตอนนี้กู
เฮ้ยคิว บริษัทมึงก็ออกจะใหญ่โตอ่ะเงินแค่สองแสนเองนะเว้ย
คืองี้นะเว้ย ตอนเนี้ยบริษัทกูเจอปัญหา ตัวกูอ่ะก็ชักหน้าไม่ถึงหลังแล้ว
คิว กูมายืมมึงนะเว้ยกูไม่ได้มาขอเงินมึงฟรีๆนะ มึงกลัวกูจะไม่ใช้คืนมึงเหรอวะ
ไม่ใช่นะเว้ย ไม่ใช่ว่ากูกลัวว่าจะไม่ได้คืนอ่ะ แต่ คือตอนนี้
คิว บริษัทมึงใหญ่โตซะขนาดเนี้ยแค่เงินสองแสนน่ะมึงไม่มีมันเป็นไปไม่ได้นะเว้ยและอีกอย่างหนึ่งอ่ะกูไม่ใช่เด็กสองขวบนะเว้ยที่มึงจะหลอกง่ายๆอ่ะ ถ้ามึงไม่อยากให้กูยืมดีๆอ่ะ มึงไม่ต้องพูดอ้อมค้อมก็ได้เว้ย
เจ มึงเพื่อนกูนะเว้ย แต่เวลาเนี้ย มึงก็ต้องเข้าใจกูหน่อยสิวะ
เพื่อนเหรอ มึงเอาคำว่าเพื่อนมาอ้างเหรอ มีเพื่อนขี้เหนียวแบบมึงอ่ะกูไม่มีดีกว่าเว้ย ตั้งแต่วันนี้ไปอ่ะเราขาดกัน
เป็นไรเนี่ยพี่หน้าบึ้งมาเชียร์
ต่อไปพี่ไม่ขอยืมเงินคิวอีกแล้ว
ทำไมอ่ะทะเลาะกับเพื่อนสนิทเหรอ
เพื่อนสนิทที่ไหน เลิกคบมันไปแล้ว
ไหนเล่ามาซิว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็เมื่อกี้อะดิ พี่ไปบริษัทไอคิวมา บริษัทก็ออกจะใหญ่โต ขอยืมเงินแค่สองแสนบอกไม่มี บอกบริษัทกำลังเจอปัญหาอยู่ ใครอยากจะเชื่อวะพี่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไอคิวมันจะเป็นคนแบบเนี้ย
ฉันก็ไม่คิดเหมือนกันว่าพี่จะเป็นคนแบบนี้
มีว่าไงนะ
เขาไม่ผิดนะ ถ้าจะไม่ให้พี่ยืมเงินอะ แล้วเขาก็ไม่ควรให้พี่ยืมเงินตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ คนอื่นเขาช่วยพี่ครั้งแรก พี่ก็รำลึกบุญคุณเขา บอกว่าเขาเป็นคนดี พอช่วยครั้งที่สองครั้งที่สาม พี่ก็เริ่มเคยตัว มองว่ามันเป็นเรื่องปกติ แล้วพอเขาไม่ช่วยพี่แค่ครั้งเดียว พี่กลับมองว่าเขาไร้น้ำใจ แล้วยังมีหน้าไปโกรธเขาอีก ฉันจะบอกอะไรให้นะ คนที่เขาช่วยเหลือพี่เนี่ย นั่นคือน้ำใจของเขา แล้วถ้าเขาไม่ช่วยเหลือพี่อ่ะเขาก็ไม่ผิดนะเพราะมันเป็นสิทธิ์ของเขา ก็อย่างที่เขาว่ากันนะว่าทำดีจนเกินไปจนอีกฝ่ายเคยตัว พอไม่ได้ทำดีแค่ครั้งเดียว อีกฝ่ายกลับโกรธแค้นเรา จะยืนซื่ออยู่ทำไมอ่ะ รีบไปขอโทษเพื่อนสิ เพื่อนดีๆแบบนี้จะไปหาได้จากไหนอีก
พี่เข้าใจละ